สวัสดีสวัสดีสวัสดีนะครับ วันนี้เราขอคนมาเชิญเล่น รีวิวหน้าปกเออช่างช่างช่างมันช่างมัน และวันนี้ผมมานำเสนอเกมคนไทยสร้างนะครับ ซึ่งเรามาลองเล่นกัน อ่ะ โดยหน้าล็อบบี้ก็ <coughs> ถือว่าใช้ได้ บวกใครวะเนี่ย เหมือนคนนั้นละนะ แปลกๆนะเนี่ยเดี๋ยวชูพาไปดูนะ วิน้องซับป้าน่ารักอันนี้เกต เกตฉบับเก่า เอิมเอิมเอิม เดอะ เออ เอาแล้ว มันคล้ายๆลิมปัดคอมพานี อะไรวะ โอ้โหตุ๊กตาหน้ามุย โอเค กูนึกถึงภาพตัวนั้นเลย ตื้อ นี่มัน หมวก บิลเดอร์แมน ไผ่วะเนี่ย หน้าโคสกิบิดี้เลย โอ้บุมบุม เออ ปืนใครเนี่ยขอมายิงจอห์นโดได้ไหมจอห์นโดเนี่ยจอห์นโดเนี่ย เออ ทำไมพี่มันโดแปลกๆเอ่อตาพี่ เออ แขนพี่ ตาพี่คล้ายๆบินเนี่ย อ๋อ จอห์นโด มีจอบด้วยมีจอบอ่ะมาดูจอบกัน คิวเลอร์ สี่ตัวถือว่าดีอยู่ ตัวแรกคือ เอ้ยน้องคุกคี ตัวที่สอง แวมไพร์อินเดียเลยนะแวมไพร์อินเดีย ที่สามเจฟเดอะคิลเลอร์ตัวที่สี่ จอห์นบินเนียนนะจอห์นบินเนียน เฮ้ยเกมนี้ก็มีตัวหลากหลายอยู่ก็คือ เบคอน เอ้ย ตัวสุดกากเลย เจโน อะไรวะ เออตัวตลกแห่งอินเดีย พี่ชายหน้ายังซิกมาเลย มีหนึ่งร้อย ticket เก็บไว้เก็บไว้ ของดีต้องมีราคาของดีต้องมีราคาต่ำมือเราเล่น เอาตาหน้าเริ่มด้วยอ่ะเดี๋ยวดูดูดู ไผ่ที่ปิดวะ อู้ โอ้โมย อืม อืม น่ากินยังเลยนะแม่ วันนี้เรามาทำอาหารกันเลยแปลก
อันนี้ฮะ
เอ่อทุกคน
มัน มันมาติดเรื่องกู
เฮ้ย มาเราจะมาลองเล่นทั้งหมดสามตาพอ และ
บอก
เอ่อเพื่อทุกคนรู้จักเกมนี้นะ
ดูหนังเปิดไฟแล้วก็ออกอย่าง
แล้วเดี๋ยวอันนี้คือ อีพีแรก เอาอันนี้ของหลัก
บอกว่ายินดีต้อนรับกลับ้มา
โอ ย นูบบี้นูบ
กับภาษาอังกฤษแล้วก็เข้าสู่ระบบ
เอ่อ มี skill
เพิ่มบัญชีอื่น
flashlight อ่ะฮะพิซซ่า ทำอะไรได้วะ
แล้วก็
แล้วก็
ไม่มีบัญชีใช่หรือไม่
อุ้ยกูคิดอีเด็กเถื่อนอ้าเด็กเถื่อนเด็กเถื่อนเด็กเถื่อนเด็กเด็กเถื่อนเด็ก
อ๋อสมัครสมาชิก จะบอกนี้สมัครสมาชิกเลย
เกมนี้มันวิ่งเร็วชิบหาย
นี่กันเนาะ เออ
มันมันเอ้ยเด็กเถื่อนเด็กเถื่อนเด็กเถื่อนเอ้ยเด็กเถื่อนเอ้ยเด็กเถื่อนเอ้ยอย่าทำร้ายผม
เออ หนังต่อเนี่ยมันไปดูหนังต่อแล้วมันจะ
อ่า
ต่อไปเนาะ
อ่า อ๋อโยชิวโยชิว เฮียเด็กเปรตเด็กเปรตจะไล่ตามกู please bro please bro
เมื่อกี้เล่นเสร็จแล้วอย่าลืมปิด ปิดไฟย่าหมดเลยเนอะ
ครับย่าอุ้ย ท่านผู้ชมจังหวะนี้ผมโดนย่าเรียก เฮ้ยเข้าไปได้ไหมไม่ได้ โอ้ยขอเจอเด็กนั่นเถอะไอ้เหี้ย อุ้ย generator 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 อุ้ยง่ายอยู่ง่ายอยู่ easy easy จังหวะนี้ easy so พี่เกมนี้มีไม่คิดไหม อืม กูหันเบี้ยว อะไรวะ ทำไม่เป็นเออ แบทแมน โอ้เบคอนคือตัวที่ดีที่สุด ที่ข้าเคยใช้มา เบคอนนี่แหละคู่หูของกู อันนี้คือกูปั่นถูกไหมเนี่ย ยังไงวะ ว่าเป็นนะพี่ อุ้ยเด็กแดงเด็กแดงเด็กแดงเด็กเด็กแดงกูช่วยใครบ่ได้เลยนี่ running ท่านผู้ชมตรงนี้ผม running โอ้ย เยอะเยอะ โอ้ยหลอดเลือดเกมนี้แม่งเหมือนกับหลอด stamina ไม่หนี ไม่หนีตัวตัวตัวอะไรวะ เออมันคืออะไร ที่ไม่เป็น ตอนแรกนึกว่าที่น้องก็อีก ยังไงอะวะ ต้องกดตรงนี้ให้โดด แล้วก็ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้อ่ะ เอ้ยไม่ใช่ ตรงนี้ใช่ไหมให้มันจิกจิกจักจักใช่ไหมแล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ เพราะว่ามันไม่ง่ายขนาดนั้นมั้ง ยังมันวะสลับสี หนึ่ง อ่า ต้องพอดีห้ามเกินอ่ะ หรือห้ามต่ำกว่านี้ ยังไงของมันวะ เดี๋ยวพิซซ่าก่อน อืมพิซซ่าวันนี้อร่อยมากเลย อย่างนี้ โอ้ โอ้ อะไรวะ อ้ายมันเล่นยังไงวะทำบ่เป็นนี่ เดี๋ยวผมว่าผมต้องไปศึกษาอยู่ดู อี พี แรกก็ง่ายๆอย่างเงี้ย คนเดียวอะไรบ้างเล่นไม่เป็น เล่นไงวะ ไม่ได้มันคืออะไร ปั่นไงมันวะ ปั่นมาเป็นอ่ะ เพราะว่ามันคงยากกว่านี้มั้ง แค่ต่อสายไฟง่ายๆไม่ถึง พอสเก็ตยังยากเลย เออ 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 โอ้ ไอ้เครื่องปั่นไฟ ไอ้ แกแก โอ้ยโลแล้วเว้ยกูโลได้ไงวะปั่นไฟก็ยังไม่เป็นเลยกูเชี่ย ไปกันต่อจังหวะนี้ เออมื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 อมันขึ้นมาบนตัวตัวได้ไงเนี่ย อ๋อ บอริง แต่ผมรู้สึกว่าเกมนี้มันเดินไวไปหน่อย ทำให้เอ่อ ไม่ค่อยประทับใจ เท่าไหร่มากนัก การที่มันเดินไวเกินไปก็ ไม่ดีอ่ะคือ เกมมันเร็วเกินอ่ะ Forsaken เนี่ยก็ดีกว่า เฮ้ย สรุปมึงเป็นแวมไพร์หรือโจรสลัดเนี่ยกูดูมึงไม่เฮ้ยคือทำจริงมึงไม่มีด่านอื่นอ่ะ โอ้ยเหี้ย ไม่ใช่ ไอ้เหี้ยสภาพ เนี่ยโลแลนด์ไอ้เหี้ยโลแลนด์ <coughs> จังหวะนี้โลแลนด์ต้องเข้าแล้วมึง โอ้ยเช็คเวลาแบบ ทิกเก็ตเรดาเรดาเช็คไงวะเช็คไงวะ อ๋อกูอยู่แล้วยากยากชีวิตเราเท่าไหร่ อ๋อเข้าใจละ เฮ้ยมันใกล้ๆขึ้นวะ ออกมาแล้ว โอ้ เออ ชาย พี่ชาย กูว่าละเรดาร์มันใกล้ชิบหายมันอยู่ใกล้กูเลย เดี๋ยวมันจะลองวิ่งดูว่ามันเหมือนดาบเดย์ไหมถ้าวิ่งแล้ว stamina หมด แล้วมันจะรีทันทีเลยหรือว่ามันจะค่อยๆรี
ลำบาก ไม่ว่าจะเดินจงก
โอ้ย เมื่อกี้มีเสียงแทรกแป๊บนึงนะครับ น้องผมดูคลิปเลยไม่รู้ พี่ชายเบคแมน ผมเบคแมนได้รับบาดเจ็บอย่างหนักสองสองไฟฉายเพิ่มพลังเพิ่มพลัง พลังเต็มสูบเลยล่ะ
ปิดไฟบนโต๊ะเรียนหน่อยดิ
โย โย
เลิกเรียนแล้ว
โย โย
อืม
โย
อืม อืม เอ้ย
คิดว่ากูกากขนาดนั้นเลยเหรอ อืม แต่เกมนี้มันไม่เหมาะกับคนที่เคยเล่น Forsaken มาก่อนเพราะเกมมันเดินเร็วไปหน่อยนั่นนะเกมมันเดินเร็วไปหน่อย โอเค โอเค เออ กูว่าอะไรโอ้ โอ้ โร เฮ้ยหลบได้เว้ยหลบได้เว้ย วิ่ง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 
นอนเด้อ ไปนอนเรียนสักตอนเถอะจะนอน
มันดักกูเนี่ยมันดักกูเนี่ย เฮียไม่วิ่งยังพี่ เฮียพี่จูออนเดียบบัว เออ เออไม่ว่าขอจบเพียงแค่นี้นะครับคลิปวันนี้ผมจบเร็วหน่อย